วันนี้นะคะ แดกยับไม่นับแคลนะคะ อยู่ดีๆก็อยากทานอาหารเวียดนามค่ะ แล้วก็ร้านอาหารเวียดนามนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีอยู่ไม่กี่ร้านค่ะ แต่จะมีอยู่ร้านเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ดังมาก นั่นก็คือร้านไหนเราต้องเข้าไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทานอาหารนะคะใน Maison Saigon ที่ Villa Mahabhirom เมนูนะคะที่จะแนะนำนะคะจริงๆแล้วนะคะ ข้อมูลที่ได้มานะคะ เมนูของที่นี่นะคะ ที่ดีเด่นที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือแหนมเนืองที่เราทานแบบไม่ต้องห่อเองเพื่อสุขลักษณะของเราค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับเชฟมือหนึ่งของ Maison Saigon ที่เชียงใหม่นะคะ นั่นก็คือเชฟเจ้านะคะเชฟเจ้าเป็นคนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
เชฟจาวครับผม ครับผม เป็นคนจังหวัดลำพูนครับ
แล้วเชฟเจ้าเป็นคนที่รังสรรค์เมนูตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นหัวหน้าเชฟอีกทีหนึ่งครับเชฟใหญ่ของอีกทีหนึ่งรังสรรค์เมนูนี้ออกมาโดยตรงเลยครับผม
ค่ะ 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 แล้วแต่ละเมนูมีความพิเศษยังไงคะเช่นตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นั่นก็คือตัวของเฝอต้มยำไข่ออนเซ็นไข่ออนเซ็นมันเป็นญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอคะ
เช่น เฝอต้มยำครับผมใช่ครับ ไข่ออนเซ็นเป็นญี่ปุ่นครับแต่อันเนี้ยเราจัดในแบบของเวียดนามเลยก็จะมีเป็นไข่ออนเซ็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไก่ แล้วก็เป็นหมูยอเวียดนาม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะชิมตรงนี้นะคะ
ครับผม น้ำซอสต้มยำก็เป็นเวียดนามโดยตรงเลยครับเพราะมีเชฟเวียดนามเขาปรุงให้
อ๋ออะฮะ อ๋อโอเคค่ะ อันนี้นะคะก็สำหรับคนที่รักสุขภาพเนาะก็สามารถทานต้มยำในรสจัดจ้านได้เพราะส่วนมากแล้วเฝออะค่ะเขาจะไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไรยกเว้นคือเราจะต้องใส่เติมเองถูกไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผม ใช่
อะฮะแล้วก็มาอันนี้นั่นก็คือบุ๋นสาวบ่อ
ใช่ครับ
บุ๋นสาวบ่อนี่มีความพิเศษยังไงคะ
บุญเสาบ่อนี้หาทานที่อื่นจะไม่ค่อยมีครับบุญเสาบ่อ
ค่ะ
ตรงเนี้ยจะเป็นขนมจีนคลุกเนื้อเหมาะสำหรับคนรับสุขภาพครับเพราะว่ามีผักสลัดโหระพาแตงกวาอยู่ในนั้นแล้วกับขนมจีนไม่ค่อยมีมันเลย
ใช่ แต่จากที่หนูสังเกตนะคะอาหารเวียดนามนะคะที่อร่อยนะคะแล้วก็อาหารเวียดนามแท้ๆเลยเนี่ยส่วนมากจะเป็นใบโหระพา
ใช่ครับ
เป็นตัว main หลักเนาะเป็นโหระพาเสียเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ข้ามมาในส่วนนี้ค่ะนั่นก็คือข้าวคลุกกะปิเวียดนามค่ะ
ของตัวนี้ข้าวคลุกกะปิครับผมอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นมันซีตาน่า
มันซีตาน่าค่ะ
ครับผมตัวหมูของเรานี้นะครับหมูของเราจะผัดกับเครื่องเคียงหลายอย่างเลยซึ่ง ไม่มีที่อื่นเหมือนกันเหมือนซิตาน่านี้
ค่ะ
กิมจินี้ก็สูตรทำเวียดนามโดยตรงเลยครับผมแล้วก็หมูยอเวียดนามทอด
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เอาในส่วนของข้าวไปคลุกกับกะปิเหมือนของคนไทยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เขาคือเมื่อกี้นี้เราแบบว่ามีข้อมูลกันเล็กน้อยนั่นคือเอาหมูไปผัดหรือไปรวนกับกะปิซึ่งนำเข้ามาจากไส้ง่อนเลย
ใช่ครับ ไส้งอนโดยตรงเลยครับผม
ถูกไหมคะอะฮะงั้นก็แสดงว่าที่นี่มันคือ original ของอาหารเวียดนามจริงๆในเชียงใหม่เนาะสมมติว่าใครอยากจะทานอาหารเวียดนามจริงๆที่เป็น
ใช่ ใช่ครับ
original ก็จะต้องมาที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องมาที่นี่เลยครับผม
อะฮะ แล้วก็อันนี้เมนูสุดท้ายค่ะเมนูสุดท้าย
อันนี้เมนูสุดท้ายอันนี้ขอแนะนำเลยนะครับคนรักสุขภาพแล้วก็คนที่ชอบทานขนมจีนซึ่งชื่อเขาก็จะเป็นบุญจ่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ทานกันง่ายๆครับเอาขนมจีนลงไปจุ่มในน้ำแล้วก็
ค่ะ
กินกับหมู
แล้วสำหรับอาหารที่นี่อะค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพจริงๆแล้วสมมุติว่ามาแล้วแบบไม่อยากทานผักอะค่ะเป็นเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมามีเมนูอะไรสำหรับเด็กไหมคะ
อืม มีครับมีเฮลคอจึงครับผม
ค่ะ เฮลคอจึงเดี๋ยวจะขึ้นภาพเนาะเดี๋ยวจะขึ้นภาพมาค่ะ
ใช่ครับเฮลคอจึงของเรานี้ซึ่งไม่มีที่อื่นที่อื่นไม่มีขาย
มัน ค่ะวิธีของเขาคือยังไงอะคะ
มี คือหมูตุ๋นมะพร้าวอ่อนครับ
อ๋อหมูตุ๋นมะพร้าวอ่อนก็คือเด็กก็มาทานได้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วจากที่ฝนมองอะค่ะร้านเนี้ยมีความพิเศษกว่าร้านอื่นๆก็คือเมนูเวียดนามที่ฝนไม่เคยทานสำหรับรสชาตินี่คือยืนหนึ่งและความสะอาดนี่การันตีเลยใช่ไหมคะเพราะว่าในส่วนของผักมันจะต้องล้างให้สะอาดมากเลยใช่ไหมคะ
หมูตุ๋นมะพร้าวอ่อน ใช่ครับ ครับ ครับผมการันตีครับผม ใช่ครับผักของเราใช้เป็นผักออร์แกนิก100%เลยครับผมเพราะว่าเราไปซื้อมาจากโครงการหลวงโดยตรงเลย
อือฮึ ค่ะ ส่วนวัตถุดิบบางอย่างก็จะมาจากไซ่ง่อน
ใช่ครับส่วนมากจะมาจากไส้ง่อน
อือฮึ อื
พวกเครื่องปรุงอะไรพวกนี้ครับ
ม ค่ะค่ะค่ะก็คือนำเข้ามาเลยเพื่อที่จะให้คนไทยที่อยู่ในเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพได้ทานก็ถือได้ว่าคนเชียงใหม่ก็โชคดีเนาะ
ใช่ โชคดีครับผมโชคดีเหมือนกัน
<chuckles> โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวฝนจะเข้าสู่ช่วงที่2นั้นก็คือช่วงที่เราจะต้องมาทานกันแล้วเดี๋ยวฝนจะเป็นคนการันตีเองค่ะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยพอเรามันผสมกันแล้วอะค่ะเพราะว่ามันจะมีวิธีการทานที่แตกต่างกันเนาะว่าจะเป็นยังไงขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เชฟเขาก็ไปแล้ว แล้วก็ทิ้งอาหารให้เราทานอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เนี้ยเราก็จะได้ความรู้ใช่ไหมคะของร้านที่นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ความรู้จบแล้วมาอยู่ในช่วงของ อร่อยหรือไม่อร่อยกันก่อนดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่เลย อันนี้ก่อนเลย มาดูใกล้ๆ เพราะว่ามันมีไข่ออนเซนด้วย เราจะทานแบบไม่ปรุงก่อนเลยนะ ขอน้ำซุปก่อนเลย เป็นต้มยำที่แบบที่ไม่เผ็ดแล้วก็กลมกล่อมแล้วก็เส้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นคล้ายๆเส้นเล็กเนาะแต่เราก็ไม่รู้เขาใช้เส้นอะไรมาดู
เส้นเฝอมาจากเวียดนามเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเส้นเฝอมาจากเวียดนามเลยนะคะแต่พอเวลาเป็นเฝออย่างบุญจ๋าก็ไม่ได้ใช้เส้นเฝอใช้ขนมจีนแทน
เน้น
นี่ทีนี้นะคะเราก็จะเห็นเครื่องปรุงทางด้านนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ลองชิมดูแล้วยังไม่เผ็ดเครื่องปรุงที่ให้มานะคะก็จะมีมะนาวนะคะเพื่อที่จะเพิ่มความเปรี้ยวลงไปนะคะ ฟืบมีพริกนะคะ
อันนี้เป็นซอสสูตรเฉพาะของทางร้านนะ
ซอส อันนี้เป็นซอสสูตรเฉพาะของทางร้านค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ นี่ดูหมูยอสิ นี่ตรงนี้จะเป็นส่วนของหมูยอด้วยเนาะเส้นนี้นำเข้าจากประเทศเวียดนามนะคะเป็นเส้นเฝอแท้ๆเลยค่ะ พอเวลาปรุงไปแล้วนะคะก็รสชาติก็จะเข้มขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบทานรสจัดเนี่ยก็สามารถทานได้ค่ะ แล้วก็จะทานคู่กับผักนะคะนั่นก็คือใบตองไม่ใช่ วิธีพอเวลาฝนทานเฝอนะคะฝนก็จะใส่เข้าไปเลยแบบนี้แล้วก็ชอบทานคู่กับหมูยอค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานผักนะคะชามนี้ก็จะเรียกได้ว่ายังไม่จุใจเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าผักก็จะมีให้ในปริมาณที่แบบอยากให้เราทานเฝอเน้นหนักไปทางเฝอมากกว่า ต่อไปค่ะเป็นเมนูที่คุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองชอบมากนะคะนั่นก็คือบุญสาวบ่อค่ะเมนูนี้นะคะเชฟบอกเลยนะคะว่าหาทานยากมาก ฮึบโอ้โหผักเยอะมากเลยค่ะ ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเลยนะคะนี่ผักจากโครงการหลวงสำหรับคนที่ชอบทานผักนะคะฝนว่าเมนูนี้เนี่ยน่าจะแบบถูกใจมากๆเลยนี่หนึ่งคำ เนื้อนุ่มมากเลยค่ะถ้าเป็นในส่วนของเนื้อนะคะก็จะแบบยังมีกลิ่นเนื้ออยู่แล้วก็เนื้อก็จะนุ่มมากค่ะ สำหรับบุญสาวบ่อนะเอาตรงๆก็คือถ้าเป็นคนไทยอะค่ะที่ทานอาหารรสจัดอาจจะต้องขอเครื่องปรุงเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาติของเขาจะคล้ายๆกับคุณเอาเนื้อผัดกระเทียมอะค่ะมาคลุกกับในส่วนของผักแล้วก็ในส่วนของขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะต่อไปค่ะนี่เลยฝนนั่งมองมานานแล้วอันนี้ก็คือข้าวคลุกกะปิเวียดนามค่ะนี่เหมือนเกาหลีไหม วิธีการทานนะคะ ก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะนี่เขาจะเอาหมูไปผัดกับกะปินะคะเขาจะไม่แบบเอาข้าวไปคลุกกับกะปิเหมือนของคนไทยนะคะแล้วก็จะมีความเป็นเกาหลีด้วยค่ะเพราะว่าเขาจะใส่กิมจิลงไปด้วยแล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะคล้ายๆข้าวยำเนาะคล้ายๆข้าวยำเกาหลีเลยแต่กลิ่นกะปิหอมมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าในส่วนของกิมจิอะค่ะมันจะมาเข้ากันกับในส่วนของข้าวคลุกกะปินะคะ สามอย่างเนี้ยอร่อยทุกอย่างเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงของทานอย่างไรให้เหมือนทานแบบบารักโอบามาค่ะนั่นก็คือบุญจานค่ะ แล้วก็มาถึงเมนูสุดท้ายค่ะนั่นก็คือบุญจานค่ะแห่งร้านไมสงไซง่อนค่ะดูความอลังการของเขานะคะนี่คือเมนูที่ท่านบารักโอบามานะคะชอบทานมากเลยนะคะนี่วิธีการทานนะคะก็จะคล้ายๆกับการทานโซบะเย็นหรือบะหมี่เย็นของญี่ปุ่นค่ะเราชิมน้ำก่อน น้ำซุปหอมมาก รสชาติจะออกแบบเค็มๆเปรี้ยวๆอันนี้ค่ะอย่าคิดว่าเป็นหัวไชเท้านะก็คือมะละกอดองจ้ะวิธีการทานนะเดี๋ยวเราจะอุปกรณ์มันจะเยอะมากเดี๋ยวเราจะเด็ดผักรอไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนทาน นี่อยู่ตรงนี้ใส่ลงไปเลยละกันจุ่มลงไปอย่างนี้อุ้ยข้างล่างมีอันนี้ด้วย มะละกอ เราจะชิมหมูก่อนสิ หมูนุ่มมากเลยค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมแบบหมูย่างนิดๆเดี๋ยวน้องเขาต้องตัดแบบหน้าบารักโอบามาหัวเราะเราแน่เลย น้ำซุปเขาคล้ายๆอันเนี้ยเคยกินปอเปี๊ยะเวียดนามไหม ที่เป็นน้ำกับหัวไชเท้ากับแครอทอะคล้ายๆแบบนั้นแล้วมาผสมน้ำเลยเป็นจะแบบเปรี้ยวๆอย่างนั้นเลยทีนี้นะคะเราก็จะลองใส่พริกลงไป ส่วนผสมของพริกนะคะเขาก็จะตัดความเลี่ยนให้นิดนึงค่ะใส่หรือไม่ใส่เนี่ยแล้วแต่คนชอบแต่ว่าพริกอ่ะมันจะแบบไม่ได้เผ็ดมากนะแต่เราแนะนำนะสำหรับคนที่มาทานนะคะให้ลองทานแบบไม่ปรุงก่อนเลยทุกเมนูของที่นี่นะเพราะมันคือ base ของความเป็นอาหารเวียดนาม original อ่ะแต่ถ้าปรุงแล้วเนี่ยก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งสำหรับชามนี้นะเป็นชามที่เพื่อสุขภาพจริงๆแล้วก็มันพอดีอิ่มไม่ได้อิ่มมากเกินไปเนาะและเราก็มาถึงน้ำดื่มนะคะนั่นก็คือ นี่เลยเสาวรสนะคะมะนาวน้ำผึ้งค่ะก็จะมีความชื่นใจเล็กๆนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะท่านผู้ชมมีกลิ่นของน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีรสของเสาวรสเจ้าลูกเนี้ยด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็มีแบบความเปรี้ยวของมะนาวแต่มันผสมกลมกลืนกันได้แบบให้รสชาติที่สดชื่นมากเลยค่ะ แล้วก็ดับเลี่ยนทุกๆอย่างไปได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะร้านเมซงไซ่ง่อนนะคะที่วิลล่ามหาภิรมย์เชียงใหม่นะคะผ่านในความรู้สึกของเราไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งของร้านนะคะแล้วก็รสชาติของอาหารค่ะทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเรา concern เรื่องเด็กเล็กด้วยนะคะว่าสมมติว่าพ่อแม่ที่พาเด็กมาด้วยเนี่ยจะทานได้ไหมสำหรับที่นี่เขาก็จะมีเมนูสำหรับเด็กเล็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะก็ปิดรายการดีกว่า แล้วก็จะมายังไงเดินทางยังไงติดต่อร้านยังไงเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ที่รายการเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าพูดไม่หมดนะคะ